ค่ะการนวดนะคะจั๊บตะไซเนี่ยเป็นการนวดพื้นถิ่นสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะก็เป็นการนวดสไตล์ไทยสุรินทร์ก็จะเป็นลักษณะของการจับเส้นจับแปลว่าจับตะไซแปลว่าเส้นเอ็นค่ะพอ หมอนวดนะคะ ที่จั๊บตะไซเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีความชำนาญแล้วก็สามารถที่จะจับตรงอวัยวะได้เลยว่าเจ็บปวดตรงไหนอะไรยังไงนะคะแล้วจุดเด่นก็คือจะสามารถจับเส้นโดยเฉพาะคุณผู้หญิง ที่มดลูกหย่อนหรือว่าปวดอุ้งเชิงกรานไม่ว่าจะนุ่ง ใส่รองเท้าส้นสูงหรือว่านุ่งกางเกงยีนที่มันจะรัดแน่นตรงบริเวณปีกมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสามารถนวดคลายแล้วก็ยกกระชับมดลูกได้นะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งสำหรับท่านผู้ชายหรือว่าเพศอื่นๆนะคะก็สามารถนวดแก้ปวดหลังปวดเอวนะปวดบ่าไหล่ปวดศีรษะได้ทุกเพศทุกวัยค่ะพอหลังจากนวดเสร็จก็จะมีการดื่มน้ำยาสมุนไพรนะคะแก้ปวดเมื่อยนะคะแล้วก็ยานี้ก็จะมีตัวสมุนไพร12 ตัวซึ่งสืบทอดมาประมาณ200 ปีนะคะจากหมอพื้นบ้าน จังหวัดสุรินทร์ค่ะก็จะช่วยให้ สามารถ รักษาอาการให้ดีขึ้นหลังจากการนวดค่ะเขาก็จะต้องไว้ ยกครูอะค่ะก่อนทุกรอบก็คือหมอนวดเขาจะทำมาเองอะแต่ว่าเวลาเราจะนวดเนี่ยเขาก็จะ ยกครูขึ้นไว้ค่ะยกครูนี่เป็นธรรมเนียมเลยเป็นธรรมเนียมที่เขาต้องทำก่อนทำการนวดนะคะ
สำหรับตัวกะเม็งนะคะ จริงๆก็เป็นวัชพืชที่เกิดตามทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการทำยารักษาแผลกดทับกับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ซึ่งอย่างในจังหวัดบุรีรัมย์เองเนี่ยเราก็มีการเอามาพัฒนาเป็นยาแล้วในโรงพยาบาลคูเมือง แล้วก็ได้จดขึ้นเป็นบัญชียานะคะ ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็เราเห็นประโยชน์จากตรงนี้เราก็เลยเอามาต่อยอดทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวก beauty care นะคะ อย่างตัว skin care หรือว่า hair care ค่ะ อย่างในตัว skin care เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการที่ช่วยบำรุงให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้น ช่วยเรื่องของการกระชับผิวได้มากขึ้นนะคะ ส่วนถ้าเป็น hair care เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการกระตุ้นของรากผมได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยให้ผมเนี่ยมีความนุ่มสลวยมากขึ้นค่ะ แล้วก็ลดการเกิดของรังแคได้ด้วยค่ะ สรรพคุณดั้งเดิมของกะเม็งนะคะ จะใช้เป็นยาทาที่ช่วยเรื่องของการสมานแผลค่ะ ปกติเนี่ยจะใช้ผสมกับพวกเปลือกมังคุดนะคะ ก็จะช่วยให้เรื่องของแผลที่มันเปิดเนี่ยมันประสานเข้ากันได้เร็วขึ้นกว่าเดิมค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ